ไอจีก็ติชี่นะคะถึงไม่ใช่รูปคู่แต่ดูยังไงยังไงก็คุ้นๆอยู่น,น,น,นะคะเหมือนจะยังหวานหวานสองกอ็ตและสองลิชี่เห็นกันชัดๆไปเลยนะคะใครถ่ายให้ลนะ่ะคงน่ารักน่าดูนะคะหวานกันอีกแล้วใช่ไหมคะซูมกันได้เห็นชัดๆไปเลยคะ่ะนี่แหละค่ะที่เรียกว่าก็ เดทกันที่ไหนอะมองอยังไงยังไงก็ค่้างรกางักนะคะว<า>หวานเกินเบอร์ไปเลยสิคสะสำหรับคู่นี้ก็ไม่มีใครฟังแต่ก็มาเจอลิทเนี่ยแหละพอทํางานด้วยกันเขาฟังเราเขาฟังเราเป็นผู้ฟังที่ดีมากๆซึ่งเรารู้สึกว่าเออประทับใจในมุมมองตรงนี้ของเขามากๆอย่างเงี้ยเราอยากถามว่าเหนื่อยไหมแบบเขาทำเราเรา,าเห็นแต่เขาคงไม่รู้ตัวเขาก็คงแฮปปี้กับการทํางานของเขาค่ะเรารู้สึกว่าแบบเออเขาดูแลแบบ ที่บ้านทํางานอายุก็ยังน้อยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเก่งมากก็รู้สึกว่าอยากถามว่าแบบเหนื่อยไหมพักหน่อยอะไรเงี้ยใช่ค่ะก็ก็ก็เป็นห่วงปกติค่ะเพราะหนูรู้สึกว่าถ้าทุกคนได้สัมผัสคนทุกคนอยู่ในกองทุกคนแบบที่เจอทุกคนก็เป็นห่วงเขาอยู่แล้วเพราะว่าเขาแบบเขาดูแลครอบครัวมากๆกเลยก็เหนื่อยนะเหนื่อยเหนื่อยแต่ว่าอืม ชีวิตหนึ่งมันต้องโอ่เนาะมันมีอะไรให้เราต้องดูแลเยอะอะไรเงี้ยก็เหนื่อยไม่เคยคิดเลยไม่เคยคิดถึงความเหนื่อยเลยไม่เคยมีใครถามเราอย่างนี้เลยนะว่าเหนื่อยไหมเออแปลกดีเหมือนกันเรายังมีอะไรที่ต้องดูแลอีกเยอะอะไรเงี้ยครับผมยังมีครอบครัวที่ต้องดูแลเรายังมีฝันที่เราวาดเอาไว้อยู่เยอะมากมายเป็นไปหมดอะไรเงี้ยเหนื่อยวันนี้ครับตื่นมามันก็หายเหนื่อยครับแต่ว่าอีกสี่ห้าปีข้างหน้าหรือสิบปีข้างหน้าถ้าเราไม่เหนื่อยอ่ะ เราก็จะเป็นเหนื่อยในตอนแก่ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าชีวิตเราจะอยู่ได้นานแค่ไหนอะไรเงี้ยครับผมเราอาจจะแบบอีก3-4ปีเราอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วก็ได้แต่วันนี้เราทําให้มันเต็มที่แล้วเพื่อคนข้างหลังที่จะได้เพื่อคนข้างหลังจะได้สบายมันคือเหตุผลที่เรา